สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพิธีหล่อยอดฉัตรทองคำนะครับ โคมไฟระย้าของวัดท่าซุงนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำบุญและมาวัดท่าซุงได้มีโอกาสหล่อพระทองคำเหมือนกันนะครับ ผมโมทนาบุญด้วยกันนะครับ หลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดโมทนาบุญไม่ได้ไปทำบุญ แต่นั้นมีโอกาสได้โมทนาบุญเราก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะครับ ได้ถึง 90% เลยนะครับผม การโมทนาบุญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้บอกไว้ว่าได้บุญถึง 90% โดยที่เราไม่ต้องไปทำแต่เราก็สามารถเราโมทนาได้ นะครับ และคนที่ เอาบุญมาให้โมทนาคนนั้นเขาก็ได้บุญได้อานิสงส์ด้วยอีกต่อหนึ่งนะครับผม แล้วคนที่กดแชร์กดไลค์กดส่งไปให้ทุกคนได้โมทนาทุกคนนั้นก็ได้บุญอีกเช่นเดียวกันนะครับผม ถือว่าเป็นการให้ธรรมะให้ทานกันนะครับผม เนี่ยแหละครับอานิสงส์ของการโมทนาบุญและก็ได้อานิสงส์กันง่ายๆแบบนี้เลยครับผมทำให้เราไม่ต้องไป สำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำบุญนะครับ ที่คิดว่าไม่มีเวลาทำบุญไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปทำบุญ เราก็สามารถโมทนาได้นะครับ โมทนาบุญกันได้ แล้วก็ โมทนาสิ่งดีๆนะครับผม หลวงพ่อท่านเคยบอกไว้ว่า ในนิทานชาดกนะครับ การให้บุญกันและบุญเราจะหายไหม หลวงพ่อท่านตอบว่าไม่มีการหายนะครับ บุญก็เปรียบเสมือนแสงเทียนนะครับ อย่างสมมุติเช่นเรา เอาเทียนเอาเปลวไฟไปให้เขาต่อ แล้วแสงเทียนนั้นของเราจะดับหายไหม ก็ไม่ดับหายนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับบุญของเราแต่ในทางกลับกันนะครับ คนที่ ได้ต่อบุญเราไปกลับมีแสงเทียน มีแสงเปลวไฟ มี อานิสงส์สว่างขึ้นมาอีก ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม การโมทนาบุญ การต่อบุญ การ แชร์บุญให้ทุกคนได้ รับรู้รับทราบกันนี่ก็ อานิสงส์ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม เราให้คนอื่นได้โมทนาด้วย เราก็ได้อานิสงส์ด้วยครับผม แล้วยิ่งถ้าคน เราแชร์ไปปุ๊บ แล้ว แชร์ผลบุญนี้ไปปุ๊บ แล้วคนที่เห็น โอ้โหมีการตั้งใจที่จะอนุโมทนาบุญอย่างความจริงใจด้วยความใจเคารพอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเรายิ่งประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับผม ก็ คลิปของผมก็ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ ธรรมะเทศของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ของวัดท่าซุงเกี่ยวกับการแชร์บุญการทำบุญการกุศลอะไรนะครับ ผมก็จะลงให้ทุกคนได้ โมทนากันบ้างอะไรบ้างนะครับ บางครั้งก็ลง เป็นเพื่อพระเครื่องอะไรของผมไป ผมก็ไร้สาระไปบ้างอะไรก็บ้างนะครับ ผมคลายเครียดไปบ้าง เพื่อเป็นการไม่อุกฤษจิตในเกินไปนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่อง ทำบุญ <coughs> ขออภัยครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องการทำบุญอะไรเกร็ดเล็กๆน้อยๆบางทีผมก็ ถ่ายเป็นวิดีโอมาบ้างอะไรบ้าง เป็นภาพนิ่งบ้างลง YouTube แล้วแต่จะโมทนากันหรืออย่างไรกัน มีความคิดเห็นกันยังไงก็แล้วแต่ครับผม ผมก็จะพยายามเก็บ มาให้ทุกรายละเอียดเลยนะครับ ในการ ที่จะให้ทุกคน หรือผู้ติดตามทุกท่านไม่พลาดในการเก็บสะสมบุญนี่นะครับ ก็เป็นพระทองคำนะครับ ที่ทางวัดท่าซุงได้หล่อขึ้นมานะครับผมเนี่ยครับผม ลักษณะ พุทธลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ครับ พระประธานในโบสถ์นะครับเนี่ยครับ องค์เล็กนะครับ แต่องค์สวยนะครับผม สวยงามมากเห็นองค์จริงแล้วครับ สวยครับ อันนี้เป็นยอดฉัตรโคมไฟระย้านะครับผมทองคำนะครับ แล้วสวยงามจริงๆครับ วันนั้นโอ้โหพิธีใหญ่ แล้วก็ ผู้คนแห่แหนกันไปทำบุญกันนะครับผมทุก เยอะมากเลยนะครับผมเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของฉัตรนะครับ แต่วันนั้นผมก็แอบโมทนาบุญในใจกับทุกคนที่ได้ไปทำบุญในวัดท่าซุงในวันนั้นด้วยนะครับผม ผมก็ขอแอบโมทนาบุญไป อานิสงส์ไม่ได้มากก็น้อยแล้วครับ ผมก็ได้ไปทำด้วย แล้วก็ไปโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับผม เนี่ยครับ โคมไฟระย้า ที่จะประดับกับองค์พระนะครับ มีความวิจิตรสวยงามนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากครับ จากทองคำแท้ๆเลยนะครับผม วันนั้นที่ไปนี่ทองคำน้ำหนักน่าจะ หลายบาทอยู่ครับผม แต่จำไม่ได้แล้วว่าน้ำหนักกี่บาทนะครับ นี่ครับเป็นบริเวณลานพิธีนะครับผม และผู้คนก็ เยอะนะครับ เต็มศาลา 12 ไร่นะครับ ทุกท่านที่เคยไปก็จะรู้ว่าศาลา 12 ไร่อยู่ตรงไหนนะครับผม และกว้างแค่ไหนนะครับ แต่ผู้คนในวันนั้นเต็มเหมือนกันนะครับผม เต็มทุกงานเลยครับผม นี่ครับศาลา 12 ไร่นี่ครับ ผู้คนนะครับ เยอะเยอะครับผม ในวันนั้นน่าจะเป็นการหล่อ พิธีหล่อใน เวลาบ่ายสามนะครับ บ่ายสาม เวลาบ่าย 3นะครับตอนนั้นนะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ครับของเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับปี 2568 นี่แหละครับผม ประมาณวันที่ 12เปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับบริเวณผู้คนใน ประรำพิธีนะครับแล้วก็มีพระอาจารย์ เจ้าอาวาสวัดท่าซุงนะครับผมก็ได้ทำพิธีแล้วก็มีพระ ที่อาคันตุกะก็มานะครับผมแต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่ครับเป็นลานประรำพิธีที่แบบว่า ก็ โอเคเลยครับผม แต่การโมทนาบุญนะครับผมทุกท่านก็โมทนาได้นะครับผมจะกดแชร์เราก็ได้บุญอีกกดแชร์ไปให้คนอื่นโมทนาเราก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ขอฝากไว้เลยนะครับผมเพราะว่า หลวงพ่อท่านได้เคยบอกไว้ เช่นนั้นนะครับผมก็จำได้ บ้างไม่ได้บ้างผมก็มาอธิบายให้ฟังได้ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้าง บางท่าน บางคนก็ อาจจะ จำเก็บรายละเอียดได้มากกว่าผมอาจจะอธิบายดีกว่าผมก็ได้แต่ ผมอธิบายไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อาจจะไม่ชัดเจนครับผมแต่ก็ฟังไป เป็นแนวทางครับเผื่อใครลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาเผื่อได้แบบอธิบายไปสะกิดใจใช่จริงอะไรอย่างนั้น อาจจะมีการออะไรอย่างเงี้ย จำได้ผมก็ดีใจแล้วครับผมก็เตือนสติอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเตือนสติแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับผมทำให้ทุกคน ได้ครับผมแต่ถ้านั่นก็ ดีเหมือนกันครับผมไม่รู้จะพูดอะไรครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมด้วยความ ที่ว่านั่น ก็ไปทำบุญสะสมบุญสั่งสมบุญอะไรมาก็มีมากมายนะครับผม ครับ ก็ทำพิธีสมเด็จองค์ปฐมอะไรนะครับพระวิสุทธิเทพปางนิพพานนะครับก็ รูปนี้นะครับผมก็ให้ดูกันไปครับผม ผมก็เก็บรายละเอียดมาไม่หมดครับแต่วันนั้นที่ไปนี่โอ้โหฝนตกด้วยนะครับผมมี ฝนตกฝนเทลงมาอากาศร่มเย็นดีนะครับผมอากาศร่มเย็นมากทำให้แบบว่า ไม่ร้อนนะครับผมไม่ร้อนแล้วก็ ทำเสร็จตรงศาลา12ไร่ตรงข้ามกันก็จะมีโรงทานครับอันนี้ผมก็พลาดไม่ได้เหมือนกันครับผมก็สายฟรีเหมือนกันนะครับผมสายฟรีผมก็ไป เดินหากินอะไรโรงทานอะไรครับ ก็ไป กินที่โรงทานนะครับผมหิวข้าวทำอะไรเสร็จผมหิวข้าวผมก็ไปหากินที่โรงทานครับเราจะได้ ก็เป็นการประหยัดไปอีก อย่างหนึ่งนะครับในการเดินทางไปแล้วเราก็มีข้าวฟรีกินเราก็กินนะครับผมเป็นโรงทานของทางวัดบ้างของญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาเขาก็มาช่วยทางวัดนะครับผมแล้วก็ไป ช่วย กินไปช่วยรับทานนะครับ เพื่อสงเคราะห์ทานเขาให้สำเร็จนะใช่ไหม ถ้ามีทานแต่ไม่มีผู้รับมันก็ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับผม ก็ ไปให้สมบูรณ์เลยนะครับผม แล้วก็เป็นโอกาสดีของผมด้วย ผมก็ มาแนวนี้ด้วยแนวสายฟรี กินฟรีไปนะครับผม แต่ก็โมทนาบุญกับเขาด้วยเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ติด ก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นก็ยังมีแอบโมทนาบุญกับเขา เห็นเขาทำแต่เราไม่มีโอกาสได้ทำแบบเขาไงใจเราก็อยากทำไงแต่เรา ยังไงล่ะเราเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างเราไม่พร้อมไงเราก็เลยนั่นก็ได้แค่โมทนาบุญเหมือนกันล่ะครับผมก็โมทนาบุญกับเขาไปอันนี้เป็น พิธีต่อชะตาในวันถัดไปนะครับผมเนี่ย สะเดาะเคราะห์ต่อชะตามีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยนะครับผมนี่ครับผมก็ได้เข้าพิธีร่วมกับเขาและนี่ครับผมก็ซื้อ ชุดบูชาครูมา1ชุดนะครับผมก็ได้บูชาครูแล้วก็พิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรทำเสริมให้เป็นสิริมงคลอะไรไปผมก็ทำไปนะครับผมไหนๆก็ได้มาทั้งทีนะครับผมก็เลยทำให้ครบทำให้สุด นะครับผมทำให้สุดๆไปเลยครับผมครับผมนี่กับบรรยากาศในวันพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับผมนี่ผู้คนก็นุ่งขาวห่มขาวกันมา ก็มากมายนะครับตามความเชื่อนะครับผมหลวงพ่อ พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านก็ได้จัดพิธีนี้ให้นะครับผมเพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ ลูกหลานของหลวงพ่อนะครับที่จะได้ไม่ต้องแบบว่าไป เสียตังค์ให้มันเยอะมากมายอะไรนะครับหลวงพ่อท่านทราบดีอยู่ว่า คนเรายังมีเคราะห์แต่จะช่วยให้แก้ไปหมดเลยเป็นไปไม่ได้ครับแต่ทำให้เบาบางลงหลวงพ่อท่านช่วยได้ก็พอขอบคุณทุกท่านนะครับ